สวัสดีทุกคนเรามาอยู่ช่องหม่อน เตอร์กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า ประวัติตัวละคร ประวัติตัวละครในวันนี้นั่นก็คือเฮโกะ เฮโกะเป็นเด็กผู้หญิงผมสีม่วงอ่อนดวงตาสีม่วงอ่อน มีน้องสาวอยู่หนึ่งคนชื่อ มิตะ มิตะไม่ชอบหน้าเฮโกะ เพราะเฮโกะนั้นเป็นคนที่น่าประหลาดที่สุด เฮโกะนั้นโดนเพื่อนๆล้ออยู่ประจำ แต่พี่แกก็มีความเข้มแข็งและมีพลังพิเศษอยู่หนึ่งอย่าง โดยได้รับพลังนี้มาตั้งแต่ตอนที่สมัยอยู่อายุเจ็ดขวบ ทำให้นางนะคะได้พบตัวตนที่แท้จริงของนาง แต่ประวัติอันน่าเศร้าของเธอก็อยู่ในซีรีส์ตอนที่หนึ่งเรื่องราวของเฮโกะ โดยประวัติของน้องนั้นคือน่าเศร้ามาก เลยใครที่อยากจะไปดูนะครับ ก็ไปดูซีซั่นที่หนึ่งได้ และน้องก็เป็นญาติห่างๆกับเราอีกด้วย ส่วนเรื่องน้องแฝดนี่เราจะทำทีหลังนะคะ ส่วนนี่คือความรู้สึกที่อยากจะบอกว่าอยากไปดูแต่คลิป short เพราะว่าสงสารคนที่อุตส่าห์ทำคลิปยาวให้หน่อยดีอยู่ในคลิป short อยู่นั่นแหละคลิป short คลิป short ก็ฝากไปดูคลิปยาวที่อุตส่าห์ตัดเป็นหลายนาทีหน่อยได้ไหม แล้วคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะไม่มีอะไรมากหรอก คลิปนี้ใช้เวลาทำแค่นิดหน่อยเอง ส่วนเรื่องฉลองร้อย sub นี่อันนี้คิดไว้นานแล้วนะคะว่าเราจะทำคลิปฉลองร้อย sub แบบเปิดหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมได้เลย